สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการใช้ชีวิต มีความรอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะ บางรายจะมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องเสียทรัพย์ หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายหรือเป็นสัปดาห์ที่ชาวพิจิกอาจจะเซ็งๆ หรือว่าเหงาๆนะคะ อยากพบเจอเพื่อนฝูง หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องเพิ่มพลังให้กับตัวเองให้มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ ภาพรวมการทำงานนะคะ ช่วงนี้ใครที่มองหางานใหม่ยังเป็นช่วงที่ต้องมองหาหลายๆช่องทางนะคะ หรือว่าสมัครงานหลายๆที่ บางรายที่ไม่ไหวจริงๆอาจจะมีการถูกเลิกจ้าง หรือว่าต้องเปลี่ยนสายงาน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคถาโถมเข้ามาทำให้ท่านต้องใช้สติ ใช้ความอดทนฝ่าฟันอุปสรรคในสัปดาห์นี้ให้ได้นะคะ การเงินนะคะ ก็เหมาะที่จะใช้จ่ายเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อาจจะทำให้หัวใจชื่นบานมากขึ้นนะคะ ทั้งเอ่อเกี่ยวกับซื้อเสื้อผ้าดูแลทรงผม หรือเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเอาเงินไปใช้นะคะ เพื่อซื้อประกันหรือว่าดูแลสุขภาพมากขึ้น บางรายสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องหมุนเงินไม่ทัน หรือว่าเก็บเงินไม่อยู่ มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายหมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนรัดเข็มขัด วางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี อย่าให้ใครหยิบยืมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเปล่าสุขภาพนะคะ อาจจะป่วยได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวอย่างที่กล่าวไปตอนต้นในทุกๆด้านนะคะ ก็อย่าเผลอเลอนะคะ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ อย่าประมาทนะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะ ยังไม่พบเนื้อคู่ที่ถูกใจตอนนี้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วบางคู่มีเกณฑ์ต้องห่างเหินกันเพราะเรื่องงานหรือมีการแยกกันเพื่อแก้เคล็ดนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจยังคาใจกันอยู่ ก็อาจจะต้องห่างกันก่อนในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ